สวัสดีเด้อจ้าทุกท่าน มื้อนี้นะคะ ออมสินก็จะมาแบบในสไตล์ของออมสินละค่ะทุกคนค่ะ เขาบอกว่ามีความสุขในสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นเนาะจ้ะ ทุกมื้อนี้ข้อยก็ยังค้นหาความสุขของเจ้าของอยู่พ่อพี่น้อง บ่พ้อนะจ๊ะ ด้วยกำลังเงินและกำลังทรัพย์นะคะ มันบ่ค่อยพ้อสักเท่าไหร่เนาะจ้ะ ก็เลยเอาแบบสุขๆ เหิมๆ ไปก่อนเนาะค่ะ เหิมคืออะไรนะคะ สุขแบบพอกระเทินนะคะ พอกระเทินคืออะไร ก็คือแบบสุขแบบบ่เต็มที่นะพ่อพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ คือแบบสุดยอดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถามว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ ออมสินใช้ชีวิตแบบใด โหย ข้อยสิบอกหมู่เจ้าให้เด้อ อันนี้บ่แม่นความลับนะคะ อยากจะเปิดเผยเหลือเกินว่า ใช้ชีวิตแบบว่าประหยัดได้ประหยัดค่ะ ใช้ชีวิตคือแบบประมาณว่า ให้มีความสุขบ้างนะคะ ประหยัดบ้างนะคะ ตามกาลเวลาค่ะ เพราะว่าสิ่งที่จะสอนเฮาได้มากที่สุดนะคะ ก็คือประสบการณ์ที่เฮาผ่านมาเท่านั้นค่ะพ่อพี่น้อง และดูจริงจังมากนะคะ เอาจริงๆ ชีวิตข้อยก็บ่ค่อยจริงจังหรอกค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อต่อมื้อนะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตของออมสินอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ก็จะประมาณนี้เนาะจ๊ะ ด้วยเรื่องที่ว่าสมัยก่อนนะคะ ออมสินนะคะ เป็นคนที่บ่ค่อยเข้าสังคม สมัยนี้เข้าบ่ บ่นะคะ บ่ค่อยเข้าสังคมด้วยเรื่องที่ว่าเฮามีปมด้อยนะคะ ในตอนเด็กน้อยนะคะ การมีเพื่อนนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนน้อยที่สุดนะคะ เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยไว้ใจใครอะไรมากมายในชีวิตจั่งซี้นะ เพราะแลดูมันประมาณว่ามากนะคะ เขาเข้ามาหาเฮาเพื่อผลประโยชน์เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็เว้าเขาบ่ได้นะ บางทีเฮาเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์เหมือนกัน อันนี้ก็คือการเรียนรู้ไปเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง ออมสินนะคะ เป็นคนที่แบบประมาณว่าชอบนะคะ ชอบ ถ้าสนิทจริงๆ เนี่ยจะเม้ามอยมาก ลุยกระจายเลยพ่อพี่น้องเอ้ย หัวโจกในการนินทาได้ ข้อยสิบอกให้นะคะ แต่ถ้าบ่สนิทจริงๆ ก็ไว้เนื้อไว้ตัวอยู่เด้พ่อพี่น้อง ย้านไปเว้าผิดคิงเขาอะนะ ผิดคิงคืออะไร ผิดคิงก็คือย้านเว้าบ่ถูกใจเขาพ่อพี่น้อง อันนี้คือเหตุผลนะคะที่ชอบอยู่ผู้เดียวนะคะ การมีเพื่อนนะคะ ก็ต้องสแกนนิดนึงนะคะ เขาสแกนเฮาเด้ บ่แม่นเฮาสแกนเขาพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะ ตามหลักความเป็นจริงของ ในความเป็นจริงของชีวิตของออมสินคือชอบเนี่ยค่ะ ชอบการปลูกผัก ชอบการคุยกับต้นมงต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเวลาเฮาเว้ากับต้นไม้นะคะ เฮาก็สิเว้าม่วนๆ หัวๆ ไปนะคะ บ่มีอิหยังมากมายค่ะ เพราะว่าเฮาอยากให้ต้นไม้เฮามีการเจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ ปีนี้นะคะพ่อพี่น้องเอ้ย หนาวคักนะคะ ต้นบักพริกออมสินนะคะ การเจริญเติบโตนะคะ จาก 100% นะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 60% เท่านั้น บ่รู้ว่าปีนี้จะแดงทันบ่ทันนะคะ ก็เอาเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะค่ะ ส่วนมากนะคะ ที่ออมสินเฮ็ดคลิป ทุกคนก็จะเห็นว่าออมสินมาถางหญ้า แม่นจะถางหญ้า หญ้าเกิดงามงามพ่อพี่น้อง เกิดขึ้นดีดีเนาะจ้ะเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็ถางเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ถางเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถางแล้วมันสวนสะอาดนะคะ เฮาก็ต้องเฮ็ดไปค่ะ เวลาเฮานั่งมองสวนมันสะอาด บ่ค่อยมีหญ้าขึ้นเนาะ มีแต่ต้นผักที่เฮาปลูกจั่งซี้ มันก็เบิ่งแล้วก็สบายตา ทุกคนเอ้ย ปีนี้นะคะ อย่างที่ออมสินเคยบอกไปเนาะจ้ะว่าปีนี้ผลผลิตอะมันบ่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะค่ะ หมู่เพิ่นก็ถามว่า ออมสินเอ้ย เธอได้ภาษาอังกฤษบ่ เธอมานี่ เอาอีหลีเด้อพ่อพี่น้อง ข่อยได้นะคะ ข่อยพอฟังเขาออกนิดๆหน่อยๆนะคะ ข่อยบ่ถึงกับว่าบ่ได้เลยนะ ข่อยฟังเขาออกนิดๆหน่อยๆ อันใดที่ข่อยนะคะ ฟังบ่ออกนะ ข่อยก็จะบอกเขาเลยว่า ฉันไม่เข้าใจ จนเขาต้องอธิบายนะคะ ทุกคนค่ะ อธิบายแบบว่าจนกว่าเฮาสิเข้าใจนะ มันก็ถือว่าเป็นในแง่ดีของเฮามาก อันใดที่เฮาบ่เข้าใจ เฮาบอกไปเลยบ่เข้าใจค่ะ แต่ถ้าเฮาอยู่เมืองไทยนะ ถ้าเฮาบอกว่าเฮาบ่เข้าใจ เขาสิหัวเราะเฮาเลยนะ ว่าเฮาโง่ เฮาปึกนะคะ หมู่เจ้าขา ให้เขาหัวเราะเยาะไปเลยค่ะ เฮายอมโง่ในครั้งเดียวนะคะ แล้วเฮาฉลาดต่อไปนะคะ ให้คนที่หัวเราะเยาะเฮานะคะ ให้มันหัวเราะจนแข้วหลุดโลด ข่อยบ่ได้สะออนมันเลยนะคะ กับความเว้าและทัศนคตินะคะ แบบนี้นะคะ เฮาบ่ต้องไปคบกับคนแบบนี้เนาะจ้ะ คนใดนะคะที่ทำให้เฮาพัฒนานะคะ เฮาพัฒนา อันใดที่เฮาบ่เรียนรู้ เฮาเรียนรู้ เฮาถามไปเลย เฮาบ่ต้องย้านนะคะ ว่าเขาสิย้าน เขาสิมองเฮาว่าโง่บ่โง่ จั่งใดแล้วนะคะ สิ่งที่มันออกจากปากเขาคือมันสมองของเขาที่บอกเฮาเองเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ นี่แหละสิ่งที่ออมสินจะบอกว่าอย่าไปแคร์คำพูดของคนให้มันมากนะคะ จงแคร์ความสุขในปัจจุบันที่เฮาเป็นอยู่น่ะดีที่สุดนะคะ มื้อนี้แลดูจริงจัง อ้าว จริงจังอีหลีพ่อพี่น้อง เพราะว่าออมสินน่ะอายุ 43 ปีแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เฮาเรียนรู้ว่าอันใดที่เฮามีความสุขมากที่สุดน่ะ เฮ็ดไปเลยนะคะ บางทีเฮาบ่รู้ดอกว่าอันใดมันคือความสุข อันใดมันคือความทุกข์ สิ่งที่ทดลองได้ก็คือการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันคุ้มค่าแค่นั้นเองค่ะ ว้าย สตรอเบอรี่ข่อยแดงแล้วบ่แม่น้อง เอา จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ มื้อนี้มาแนวในชีวิตมากเลยนะคะ อาจจะทำให้ทุกคนประหลาดใจนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ